สวัสดีครับพี่น้อง FC สุผู้สุคนนะครับเนาะ ครับ ครับอันนี้ทางช่องเสียงยาพะเลาะนะครับเด้อครับ ก็มีแนวทางตัวเลขงามๆจากปู่ขุนแหละครับ ครับปู่ขุนพารวยเด้อครับเด้อครับ ครับตอนนี้เพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขมาแล้วเนาะครับเนาะครับเป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ครับสำหรับงวดที่แล้วของปู่ขุนก็หลุดไปเนาะครับเนาะครับครับ ก็ถือว่าบ่เป็นหยังครับก็ตามต่อคือเก่าครับ ฮักแพงกันเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงแหละครับ มันเข้ามันหลุดเป็นของธรรมดาครับ สำหรับตัวเลขลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ครับชุดนี้ก็เพิ่นก็ว่า เต็มๆแล้วครับเนาะครับจัดมาให้เต็มๆแล้วครับ เป็นลาวพัฒนาครับ ครับของปู่ขุนก็ดีมาตลอดเนาะครับเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขงามๆจากปู่ขุนนะครับเด้อครับ ขอฝากไว้นำครับ ทางช่องเสียงยาพาเลาะครับ กดติดตามให้นำแน่ครับครับ กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะครับ ครับเขาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อบาดนี้ครับสำหรับตัวเลขปู่ขุนเนาะครับเนาะครับ ครับนี่เป็นตัวเลข ของปู่ขุนครับเมื่อวานนี้เนาะครับเนาะเอาตัวเลขมาให้เบิ่งก่อนครับงวดวันที่16ครับเป็น ชุดรัฐบาลไทยครับ ของรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะงวดวันที่16แหละครับเมื่อวานนี้ครับ ครับของเพิ่นก็เข้าเต็มๆเนาะครับเนาะ8778ครับ ของเพิ่นก็สูตรเต็มของเพิ่นก็เป็นหลักจังซี่แหละครับ มันมีหลักเก้าเนาะครับเนาะ ของปู่ขุนก็มีหลักเก้า หลักสองหลักห้าหลักแปด หลักหนึ่งหลักสี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกหลักครับมีหกหลักเป็นหลักเป็นหลักอยู่ครับ ที่แน่ๆเพิ่นก็วงกลมให้เพิ่นเน้นไปทางหลักเก้าหมดละครับเพราะว่าวิ่งรูดของเพิ่นเนาะครับเนาะหมู่บ้านนี่ วิ่งรูดหมู่บ้านนี่เพิ่นเก้า เก้ากับแปดครับ จับคู่มากกับหก จับคู่มากกับเก้านะครับ มีเก้าเนาะครับเนาะครับเพิ่นเน้นไปทางเก้าแปดเพิ่นก็ให้81 84 87ครับมันออก78นะครับเนาะหมู่บ้านนี่สำหรับเลขสองตัวของเพิ่นก็ถือว่า มาดีเนาะครับ ครับ อันนี้เป็นชุดเต็มนะครับเด้อฝากไปนำแน่ครับ เฮาก็เอาจับเอาแต่เป็นหลักเป็นหลักของเพิ่นมักหลักใดครับหลักวิ่งของเพิ่นเพิ่นวิ่ง8กับเก้าก็เข้า8เนาะครับเนาะก็มา8ของเพิ่นเฮาก็เอาหลัก8ไปจับ จับเป็นคู่เป็นคู่ไปครับครับเพิ่นก็ มันก็เป็นตัวรองของเพิ่นแหละครับ81 84 87แหละครับ ที่เน้นๆเพิ่นก็เน้น14 95 98นะครับหมู่บ้านนี้เนาะครับเนาะครับ ครับ เอาชุดนี้ก็เอาไว้เบิ่งครับเพราะว่า ของเพิ่นกับเขางามแหละครับสำหรับตัวเลข ของปู่ขุนครับอันนี้เป็นชุดเต็มของเพิ่นครับ ครับมาเบิ่งตัวเลขลาวพัฒนาครับที่นี่ครับ ครับเบิ่งไปหลายแนวแล้วครับเนาะครับเป็นหลายแนวนำกันครับขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการกดไลค์ให้ครับ การกดติดตามครับ จุดนี้เป็นลาวพัฒนาครับงวดวันที่18นะครับเนาะมื้ออื่น ลาวพัฒนาครับเป็นปู่ขุนพารวยนะครับเด้อครับ ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนา วันที่18นะครับวันที่18นะครับเนาะครับมีนาคม67แหละครับ ครับ อันที่18ครับบนล่างปัญหามากคือเก่าแหละครับ แบบเก่าแล้วครับเนาะบนล่าง บนล่างปู่ขุน เลขวินเลขเคียงของเพิ่นกับ0 0 2 4 6 7 8 9นะครับ ครับอันนี้เป็นเลขวินเลขเคียงของเพิ่นนะครับเด้อครับ สำหรับตัวลิงวิ่งของเพิ่นปู่ขุนมาให้กะ วิ่งลูดไปที่0 0 กับ 9ล่ะครับ0 กับ 9นะครับเด้อครับ จับคู่ ครับสำหรับเลขจับคู่ปู่ขุนกะ มีอยู่6คู่ครับ มีอยู่6คู่ด้วยกันนะครับนะครับ มี06 07 07 07 08 09ไหมครับ09 08ตรงนี้ครับ09ครับ09 20 20 40 40 80ครับ80ตัวสุดท้าย ครับ มีอยู่6คู่นะครับเนาะครับมีอยู่6คู่ด้วยกันครับ วิ่ง0กับ0กับ9ครับ เลขกันปู่ขุนไก่มากงวดนี้ครับ กันของเพิ่น00ครับ00นะครับเด้อเอาไปกันเบิ่งครับ มีอยู่6คู่ด้วยกันครับ แล้วก็เลข3ตัวที่นี่ครับ3ตัวปู่ขุนนะครับเด้อ3ตัวกับ6หางพุ่นครับ6คู่6หางครับ เอาเพิ่นให้มาเขียนแบบเดียวกันเลยครับ สไตล์ปู่ขุนนะครับเนาะครับ มี6คู่6หางด้วยกัน ก็มี9 9 0 6 906 970 907 907ครับ90 07 7 7 0 9 9 9 6 0ครับ9 6 0 9 7 0 7 9 0ครับ ครับ อันนี้เป็นสไตล์ของปู่ขุนนะครับเนาะครับ สำหรับตัวกลมที่นี่ครับ ตัวกลมตัวเด่นของเพิ่นครับมาเบิ่งตัวเด่นนะครับเด้อครับ บนล่างครับเลขปิ้นเลขเคียงของเพิ่นนะครับเนาะครับ เพิ่นเด่นไปที่0นะครับเด้อครับ เลขรูดของเพิ่น รูดไปที่0กับ9ครับ เด่นไปที่0สำหรับเลขจับคู่เพิ่นกลมมาให้กับกลมเดียวครับ ก็เป็น90นะครับเนาะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวร่องนะครับร่องครับ80ตัวร่องไว้นะครับเด้อครับสำหรับเลขกันปู่ขุนกับ00แหละครับ เพิ่นเขียนมาหลายตัวซื่อๆครับแต่ว่าสำหรับเลขของปู่ขุนก็มี2คู่ครับ906ครับ7ไอ้907กับ906 2ตัวแค่นี้ครับ ครับสำหรับตัวกลมของเพิ่นก็709ตัวกลมเป็น709ครับ709ครับกลม3ตัวครับ ครับเอานี่พี่แค่นี้ครับสำหรับตัวเลขของปู่ขุนเป็นลาวพัฒนานะครับเด้อ ครับ ปู่ขุนพารวยล่ะครับ มืออื่นนะครับเด้อครับมืออื่นเป็นมือวันจันทร์ครับ ปู่ขุนพารวยนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขปู่ขุนครับ มีแค่นี้ครับ ครับ ครับ อันนี้เป็นเลขลาวพัฒนานะครับเด้อครับ สำหรับตัวเลขของปู่ขุนครับ งามๆครับ ไปจับไปบายเบิ่งนะครับเด้อครับ สำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงแหละครับ ครับ พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ สำหรับผู้มักผู้ขัดกะผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขปู่ขุนงามๆครับ แคปหน้าจอไว้ครับ ครับ สำหรับมื้อวันจันทร์แหละครับ เป็นของลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ เพิ่นให้รูดไปที่ 0 กับ 9 ครับ กลมเด่นกับ 0 ครับ สำหรับเลขวินเลขเคียงของปู่กับ 0 2 4 6 7 8 9 นะครับเนาะครับ เลขกันปู่ขุนก็มาครับ ชุดนี้ กันกับ 00 แหละครับ ง่ายๆเนาะครับเนาะ สำหรับเลขปู่ขุนครับ กลมเพิ่นกับ 09 แหละครับ จับคู่ครับ สำหรับจับคู่มาหกคู่นะครับเด้อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ขอให้เอฟซีอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับเด้อครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ